เออ ได้จริงๆแล้วอย่างสมมติว่าพี่มีหลวงพ่อเงินบางคลานใช่ป่ะ
ค่ะ
พี่มั่นใจว่าของพี่แท้ เดินทางเลย
ใช่
เนาะพี่ก็เข้ามาดูเลยเนาะถ้าคืออย่างหนึ่งที่พี่จะสบายใจได้ คำว่ารับประกันแท้เนี่ยพี่รู้ไหมว่า คำนี้มันเป็นคำที่แม่งแบบ สำคัญที่สุดเลย พี่บอกเขานะว่าสมมติว่าพี่ไปขายพระเขานะพี่บอกผมรับประกันครับ
ค่ะ
พี่รู้ไหมว่าพี่ใช้เงินไม่ได้ เลยนะ
ใช่
สมมติว่าพระพี่แท้คนอื่นไปดูเก๊เนี่ย เขาเอามาคืนพี่อ่ะอย่างนี้ก็มีเยอะ
อืม
พี่จำไว้นะ ในทุกวงการเนี่ยพี่ไปดูเขาไลฟ์อ่ะไปดูคนนู้นไลฟ์คนนู้นมีปัญหากัน ทุกคนมันไม่อยากให้ใครได้ดีแต่สิ่งที่สำคัญวันนี้ความมาตรฐานเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
พระเนี่ย เวลาที่พี่สมมติว่าพี่เอามาขายให้ผมเนี่ยเอามาให้ผมเช่าเนี่ยพี่ไม่ต้องบอกผมรับประกันให้ผม พี่เอาเงินไปแล้วพี่จบกันไป
จริง
ไม่ต้องมาผูกพันวันหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวผมพี่อันนี้ดูไม่นั่นแล้วเอาไปคืนพี่ ไม่มีเราต้องตัดข้อนี้ทิ้งไปเลย
ใช่
นะครับนะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญเลยแต่เวลาที่ผมทำงานกับลูกค้าผมก็จะต้องยึดมั่นในเรื่องนี้นะครับเนาะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญจริงๆนะครับเนาะ คือซื้อพระจากเราต้องแท้เท่านั้นนะครับ เนาะ
ค่ะ
อันไหนที่ผมซื้อมาแล้วมันผิดพลาดคือต้องลงกระป๋องเท่านั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นองค์ความรู้เท่านั้นนะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะครับเนาะ แต่บางอย่างเนี่ยอย่างบางอย่างผมก็เห็นใจนะสำหรับ <coughs> ผมขอพูดกับ ถึงเพื่อนนะถึงเพื่อนเราบางทีเนี่ย เพื่อนเราอย่างยกตัวอย่างเช่นวันนี้อย่างยกตัวอย่างเช่นนัดน่ะ
ค่ะ
นัดบอกว่านัดขายพระแล้ว คืนเต็มนะ
อืม
เวลาลูกค้าเอามาคืนเต็มนะด้วยระยะเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ผมบอกได้เลยว่าจริงๆแล้วว่า ถ้าทำในลักษณะเนี้ยจริงๆนัดมีค่าความเสี่ยงสูงมาก เพราะวันนี้เวลาที่เราขายไปเนี่ย หนึ่งชิ้นเนี่ย หนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นเนี่ย ในระยะเวลา3 เดือนเราอาจจะขายไป วันละชิ้น3 เดือนก็90 ชิ้นถูกไหม
อืม
ถูกไหมครับแต่เราใช้ระยะเวลา3 เดือนในการขาย นัดอาจจะมีเงินทุนอยู่ประมาณ150 ชิ้น เนาะแต่นัดเนี่ย โดนเขาคืนทีเดียว50 ชิ้นน่ะ ในเวลา2 วัน 3 วันหรือ1 สัปดาห์เนี่ย เท่ากับว่าจุดโอเวอร์โหลดเนี่ย มันเกินการต้านรับอยู่แล้ว ถูกไหมยกเว้น
ค่ะ
นัดเองเนี่ยมียอดเงินคงเหลือคงคลังเนี่ย cover พระที่ขายไปทั้งหมด เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ มันเป็นกระบวนการที่เราจะต้องดูแลบริหารจัดการให้ดีนึกออกไหมวันนี้ผมเองผมก็ดูนะไม่ได้ว่าจุดที่ผิดพลาดคือจุดที่ผิดพลาดเราต้องมาแก้ไขตัวเรานะผมเองก็พยายามดูนะนัดเองก็เป็นเพื่อนผมนะ
ใช่ ค่ะ
วิกฤตหลายๆครั้งที่นัดเจอเนี่ยเราก็มองเราก็เห็นอยู่ตลอดนะครับเนาะเพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องวิเคราะห์ให้ดีในการที่จะดูแลลูกค้า เนาะความ เนาะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับอันนี้เท้าความจากเมื่อกี้ที่บอกเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับเนาะจริงๆนัดกับผมเพื่อนกันนะครับแล้วเขาเองก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมาด้วยนะครับเนาะแต่เขาก็ดูแลลูกค้าดีนะผมถือว่าเขาเจ๋งนะในเรื่องนี้นะครับเนาะรับผิดชอบ
ค่ะ